อันนี้ โอเคแล้วก็มีอะไรว้าวอีกพี่ที่แบบที่นี่มาแล้วต้องกินอ่ะ
มันจะมีมาม่า ต้มยำหม้อไฟ
โอเคสรุปมานี่กินมาม่าใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่ามาม่าที่นี่ต้องกิน อันไหนคะอันนี้
นี่ค่ะ
ว้าวมากเลยนะ อ่ะลอง เอามาหมูสามชั้นทอดหรอโอเคค่ะ โอเคเอาแค่นี้ก่อน ถ่ายคลิปออกมาอาจจะไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าเขาแบบยังจัดยังอะไรนู่นนี่ไม่เสร็จ น้ำจิ้มแจ่วอ๋อแจ่วปลาร้ามันก็คือ สามชั้นทอดแบบกรอบๆมาม่า ต้มยำเป็นมาม่าต้มยำที่ว่า คนสั่งเยอะเตรียมเจาะไข่แดงปั้งปั้ง ก็คือมาม่าต้มยำแหละแต่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนกับรสชาติมันจะ เบาๆกว่ามันจะแบบไม่ได้แบบเผ็ดแสบอ่ะ กุ้งเขาก็แน่นอยู่นะจะมาดูว่า สรุปแล้วที่เราสั่งมาทั้งหมดเนี่ยอะไรว้าวที่สุด ไม่โดนเนื้อตรงนี้เลย เนื้อแต่ขนมปังเติมเลยค่ะ เนี่ยเบคอนเขาชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวเอาเบคอนให้ดู ความหนามันเป็นแบบเนี้ย นี่เราจะมาลองชิม ไอ้มุดๆเนี่ย มันเปรี้ยวๆอ่ะ แต่นึกไม่ออกมันคือรสของอะไรอ่ะมันเปรี้ยวๆ เขาน่าจะทำมาตัดเลี่ยนอะไรประมาณนี้ปะ ต่อมาก็ เป็น อันนี้ ที่เดิม เห็นไหมอันนี้ข้างบนจะเป็นแซลมอนนะ กินทั้งคำเลยค่ะ feel เหมือนยำ feel เหมือนยำกินยำแซลมอนอะยำแซลมอนกับขนมปังอะประมาณนั้นอะ อีกอันนึงมาแล้วแต่เดี๋ยวเราถ่ายคลิปก่อน นี่ เหมือนกับมันคล้ายๆกับ อันแรกนะเหมือนมันจะคล้ายๆแต่ไม่รู้รสชาติมันจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่ต้องลองกิน มาเรามาลองอย่างสุดท้ายกัน จุกแน่ๆเพราะว่า หลายอย่างมาก เขาทำจานออกมาสวยมากเลยนะทุกคน
ล็อกเก็ตแฮม
สรุปเลยนะโดยส่วนตัวรู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคส่วนตัวชอบอันนี้ที่สุดที่มันมีไข่คนมีเบคอนอะไรอย่างเงี้ย หอมดี เอออันนี้ work มาแล้วเจอเชฟแตงโม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มา
นี่อันนี้บอกเชฟแตงโมบอกว่าอันไหนอร่อยอันไหนอร่อยก็อันนี้เลยชื่อเมนูอะไรนะพี่
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชื่อเมนูยาวมากเลยอะ จำชื่อเมนูไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเชฟ
เมเปิลเบคอนซีซ่า
อ่าใช่ค่ะเมเปิลเบคอนซีซ่า
เชฟแปลกๆละ
ใช่ค่ะ
เชฟแปลกๆละ
คนทำเขายังไม่ได้คนคิดชื่อ
อ๋อเออเนอะก็มีเหตุผล เฮ้ย นึกว่าจะราคาประมาณแบบว่าเพราะว่าสั่งมาหลายอย่างนึกว่าจะราคาประมาณ2-3ก็ประมาณ 2,000 หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะสรุปยอดมาแค่นี้เอง สั่งมากี่อย่างอะยอดมาแค่1,000 1 2 3 4 5มีทั้งหมด5อย่าง ก็ไม่แรงนี่ตอนแรกไม่กล้าเข้าคิดว่าแบบว่าอุ๊ย มันต้องราคาแรงแน่ๆเลยแต่สรุป ไม่แรงอย่างที่คิดนะทุกคน แล้วก็อิ่มนะแต่ละจานอะแล้วฉันกินหมดแต่อันนี้ไข่ข้นฉันกินไม่หมดเพราะว่าฉันสั่งมาหลายอย่างจริงๆ อิ่มมาก
แล้วก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองไปดูนะคะ ก็ติดต่อทางเพจร้านได้เลย เพียง search ชื่อร้านนะคะ ไปที่ Google หรือใน TikTok ก็ได้นะคะ จะมีเบอร์โทรศัพท์ของทางร้านอยู่นะคะ ร้านจะอยู่แถวบางนาแบริ่งนะคะ แล้วก็จบคลิปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย